นะแล้วก็ ประดุจเหมือนเราทั้งหลายน้อมส่ง นะหลวงปู่ของเราไปสู่เมืองแมนแดนสวรรค์ นะ ก็ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า เราทั้งหลายทำด้วยใจ ทำด้วยความเคารพสักการะบูชา นะ ที่มีถวายแด่หลวงพ่อ ยอดของเราหลวงปู่ยอดของเรา นะ อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ คณะศิษยานุศิษย์โดยเฉพาะท่านดรอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ ถือว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิที่เคย ได้ รับการ สวยงามมากจ้ะสวยงามมากโยมออกมาได้เลยนะโยมนะโยมที่อยู่ข้างในเต็นท์ออกมาดูได้เลย มีหลายท่านยังอยู่ในเต็นท์อยู่นะ อันนี้ ได้จัดหามาจากจังหวัดยโสธรสามร้อยชุดมีชุด